ก็สวัสดีนะครับผมนะวันนี้ผมก็อยู่ที่ เอ่อ แอนตาร์กติกานะครับผมนะวันนี้ผมจะมาปีนเขานะครับผมนะ อันนี้ผมก็เล่นไปแล้วนะครับผมนะ อ่าที่แรกที่เข้า map มามันใช่อยู่ ข้างล่างนะ แต่ผมขึ้นมาละกลัวคนดูเปื่อย ไม่ใช่เลยหรอกไฟล์มันเสียด้วยคนดูมันดูไม่ได้ ไม่ได้ยินเสียงอัดไม่ได้ยินเสียงไมค์ครับ มาเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยดีกว่า ได้ละได้ละได้ละผ่านละผ่านแล้ว เอ่อไปตรงไหนต่อ อ๋อตรงนี้ครับ อ่าลงไปนะครับ นี่ แผนที่ครับ ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นแผนทงแผนที่อะไรครับไม่จำเป็นครับ ไม่ใช้ครับเพียวๆเรียวๆครับ เรียวๆพอครับเรียวเรคคอร์ด เพียวครับ ทำยังไงเอ่ย ไปยังไงอ่ะ ฟึบแล้วก็อ๋อ กระโดดตรงนี้เป็นไม้ครับ เป็นไม้กระโดดไป ชืบ กระโดดลงปึ๊บ ลงถ้ำ อะไรอ่ะ ขวาอันตราย ซ้ายเซฟ เย้ น่าจะมีผีนะครับ ลงหรือขึ้นลงโอเค กระโดดหลังชึบ ใช่ไหมเนี่ย ใช่หรอไม่ใช่ มั่วแล้วมั่ว มั่วมั่วรั่วรั่วโอ้โห ไม่น่ามาเลย สนิมแบบไอ้ยะ อุ้ยได้ว่ะว้าย ทางลัดนะครับแป๊บเดียวถึง ไปกันต่อ โอ้ยหิมะหนามากนะผมนะ หิมะโคตรหนาคนดู ไปครับ สปาว ไหน อ่าฟรี ต้องไปครับ อุ้ยแพนกวิน แพนกวินเฮ้ย ชน อ๋อ ไม่เป็นไรอ่ะ ช่างมันไป เขาบอกให้อ๋อไม่สามารถนำเข้าไปได้ละต้องจอดละต้องจอดละ มี แมวน้ำ อยู่ด้านล่าง สอนแล้วผมลงเลยแล้วกัน อ่าต้องลงจริงๆนะผมนะตามเส้นสีแดงเป็นเชือก เชือกนำทางที่เอ่อคนเก่าอาจารย์มาทำไว้แล้ว ตอนนี้น่าจะไปไหนแล้วไม่รู้ อ่าขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ชาร์ปทูล่าคนดู แต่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  แมปนี้ก็พอแค่นี้แล้ว ตอนแรกๆว่าแต่อืมน่าจะเยอะหลายพีหลายชาร์ปกว่านี้อยู่แต่ ไม่ไหวจริงครับ เดี๋ยวทำแมปอื่นต่อดีกว่านะ กลัวเบื่อนะครับ